สุดยอดไปเลย รายการกีฬาเยาวชน อายุไม่เกิน 20 ปี ชิงแชมป์โลกครั้งที่ 20 ที่ประเทศเปรู นักวิ่งของไทยทำเวลาได้ดีที่สุด ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จสุดยอดใช่ไหมเรา
เขาแข่งวิ่งกันเหรอ อุกะอุกะ
ใช่แล้ว มันเป็นกีฬาวิ่ง 100 เมตรชาย นักวิ่งประเทศของฉันทำเวลาดีสุดๆเลยใช่ไหมเรา
แล้วรายการนี้ไม่มีคนเขมรแข่งเหรอ อุกะอุกะ
มีคนเขมรนะที่ไปแข่งอะแต่ไม่ได้แข่งที่เปรูนะ แข่งในประเทศไทยนี่แหละ
รายการไหนที่ไหน เมนอยากรู้ เมนอยากรู้
รายการนี้เลย เป็นรายการวิ่งเหมือนกัน แต่เป็นวิ่งราวทรัพย์นะ ได้ที่หนึ่งด้วย สุดยอดเลยใช่ไหมเรา โซเชียลเม่นเขม มินิปร๊ะ มรึกขยือ ไอ้สอง มึงพากูมาที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
จังหวัดพระศรีหนุเพ่
อ๋อสีหนุวิว คำฟั่นเขาว่ายังไงนะ อ๋อ ดินแดนจีนเทา สนุกสนานหมดตูด คาสิโน ตึกร้าง ราทาพี ของดีๆ แก๊งคอเซ็นเตอร์
คำฝันสั้นแค่นี้เองเหรอเพ่
กูขี้เกียจคิด ว่าแต่รูปปั้นสีทองทองนี้มันอะไรวะเนี่ย อุซ่านี่ตะลุง แก้วเยติมาแล้ว เจออะไรอีกแล้ววะเนี่ย
พี่เหมียวก็พูดไปนี่ ถ้าพี่เหมียวรู้ประวัติรูปปั้นนี้นี่ แล้วพี่เหมียวจะต้องหนาวแน่เลยนี่
ทำไมวะ เขาเป็นช่างแอร์ในตำนานล่ะ
เนี่ยพี่เหมียวมีรูปหันข้างให้ดูด้วยนี่ พี่เหมียวว่าคืออะไรเพ่
เดาไม่ถูกเลยฮะ เทพเจ้าใกล้แจ้เหรอ
พี่เหมียวคิดอะไรของพี่นี่
เอามันก็เหมือนไก่แจ้นี่ว่า เขาอาจจะเป็นเทพเจ้าไก่แจ้ก็ได้ ใครจะไปรู้
นี่มันไม่ใช่ไก่แจ้เพ่นี่คือนกยุงนี่
เนี่ยนะ นกยุง
ใช่เพ่
แล้วห้างข้างล่างมันหายไปไหนวะนะ
กองอยู่ข้างล่างอยู่เพ่ยังไม่ได้เอาขึ้นไปประกอบร่างเลยนี่
กูนึกว่านกยุงสายพันธุ์ห้างด้วน แล้วสรุปเขาเป็นใครวะเนี่ย ที่สามารถนั่งบนตัวนกยุงได้เนี่ย
เขาคือ
อยู่ดีๆ สาวระทึกก็มาเฉย
เขาคือเทพสงครามแห่งเขมรเพ่
หา
เมื่อครั้งอดีตการสมัยครั้งอังกอร์โบราณนี่ท่านผู้นี้นี่เป็นสัญลักษณ์ของสงครามเป็นสัญลักษณ์ของเทพนี่ที่นำชัยชนะมาให้แก่กองทัพเขมรคนเขมรโบราณก็เลยปั้นเทพเจ้าสงครามนี่ของพวกเขาเพื่อสักการะกราบไหว้นี่ก็เลยออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้เพ่
เออทำไมสิ่งที่กูคิดมันเป็นแบบนี้วะ เฮีย วิชาสามดาบเมียงพระกระดอตมทม ย่า
วิ่งมาตั้งนานวิ่งมาตุย วิ่งมาทำพื้นี่ พี่เหมียวเพ่คิดอะไรอยู่นี่
อ่ะอ๋อเปล่าคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ว่าแต่ซ่องรูปปั้นเนี้ยเขามีต้นแบบหรือเปล่าวะกูว่าเขมรไม่น่าจะคิดเองอะไรได้อะ
มีอยู่แล้วเพ่ต้นแบบก็อันนี้เลยเพ่
เออ อืม อือหือ เออมันใช่ไหมวะจับเต็มไม้เต็มมือเลยแฮะ
พี่เหมียวคิดอะไรของพี่นี่
เออคิดดีไม่ได้เลยแฮะ
มันคือนกยงพี่พี่คิดอะไรของพี่นี่
ไม่มีอะไรหรอกช่างมันเถอะเอออือหือ เอ้ยซ่องคือคนเขมรเนี่ยเขาบอกว่านี่คือเทพสงครามของเขาเหรอ
ก็ประมาณนั้นพี่
กูว่านะเลิกบูชาเถอะ
ทำไมเหรอพี่
มึงดูดิ ลบกับใครเข้าก็แพ้โดนประเทศนู้นยึดทีโดนประเทศนี้ยึดทีนึงโดนยึดรอบทิศอะ เลิกบูชาเถอะลบกับใครเข้าก็แพ้ เอ้ยซ่องวันนี้มีข่าวสารบ้านเมืองอะไรบ้างเนี่ย
เรื่องข่าวก็นี่เลยพี่ ข้าวหลามที่เรากินกันนี่โดนแล้วพี่
เฮ้ออะไรวะเนี่ย
ใช่พี่ขนาดข้าวหลามนี่ยังจะเอาเลยพี่
แล้วข้าวที่ใส่ในข้าวหลามกับกระบอกข้าวหลามเนี่ยเขมรมันจะเค็มด้วยหรือเปล่าวะ
ដែលធ្លាប់ភៀសខ្លួនមកកម្ពុជា។
ขั้นตอนแรกนี่ของการทำข้าวหลามเขมรก็ต้องตัดไม้ไผ่ก่อนพี่
ทั่วโลกเขาก็ทำแบบนี้กันหมดแหละมันจะแตกต่างจากคนอื่นตรงไหนวะ
ต่อมาก็ใส่ข้าวเหนียวนี่ใส่ถั่วดำแล้วก็ใส่น้ำกะทิเพ่แล้วก็กวนให้เข้ากันนี่
ประเทศอื่นๆเขาก็ทำแบบนี้กันหมดมันแตกต่างจากคนอื่นตรงไหนวะเนี่ย
ประเทศอื่นๆเขาอาจจะเอามือขวากวนแต่คนเขมรเขาเอามือซ้ายกวนมั้งเพ่ก็เลยแตกต่างจากประเทศอื่นๆนี่
เพื่อ
ต่อมาก็เอาข้าวเหนียวนี่ที่กวนเอาไว้แล้วตักใส่กระบอกไม้ไผ่ที่เราตัดเมื่อกี้นี่เพ่
มันแตกต่างจากประเทศอื่นๆตรงไหนวะ
ต้องใส่ชุดนอนสีส้มมาตักใส่ตอนกลางคืนมั้งเพ่
เพื่อ
เมื่อตักใส่เสร็จแล้วนี่ก็เอากระบอกไม้ไผ่ไปตั้งเรียงๆไว้เพ่เพื่อรอเผา
ประเทศอื่นๆเขาก็ทำกันแบบนี้มันแตกต่างจากประเทศอื่นๆยังไงวะ
เขาอาจจะนิมนต์พระมาบังสกุลข้าวหลามก่อนเผาก็ได้เพ่
เพื่อ
เมื่อจัดเรียงข้าวหลามเสร็จแล้วนี่ก็ทำการเผาเพ่
มึงอย่าบอกนะว่าจะมีเผาจริงเผาลอกอะไรกะ
เอ้าพี่เหมียวดักแบบนี้นี่แล้วสองจะเล่นยังไงล่ะเพ่
พอเถอะกูขี้เกียจจะเพื่อแล้ว
แล้วพอเผาข้าวหลามจนสุกแล้วนี่ก็เอามาปอกเปลือกไม้ไผ่ที่มันดำๆออกเพ่แล้วก็มาขายข้างถนนต่อไปเพ่
แล้วมันแตกต่างจากประเทศอื่นๆเข้ายังไงวะเนี่ยมันก็เหมือนกันหมดอะ
มันอาจจะแตกต่างตรงประเทศอื่นๆนี่เขาจ่ายเงินสดเพ่ แต่เขมรนี่เขาสแกนเงินจ่ายข้าวหลามเลยนะเพ่
เออเหอ IT genius ซะด้วยเขมรยุคเมียงพระมิเลเนียมสินะ
ยุคบ้าบอแรงพี่นี่
แล้วมันแตกต่างจากประเทศอื่นๆยังไงวะที่จะเคลมมาเป็นของตัวเองเนี่ย
อาจจะแตกต่างจากคำที่เรียกก็ได้เพ่
เลออย่างไทยเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวร่ามแล้วเขมรเขาเรียกว่าอะไรวะ
ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนี่ไม่รู้ว่า Google แปลถูกหรือเปล่าก็จะเรียกว่าข้าวเหนียวหลอดไผ่นี่
ข้าวเหนียวลอดไผ่
ใช่เพ่ประมาณนั้นนี่
อะไรนะมี story ด้วยแฮะ ประวัติข้าวเหนียวลอดไผ่ชาวพม่าพื้นเมืองที่เคยหนีไปเขมรคนพม่าก็หนีไกลแท้วะหนีไปยันเขมรโน่น
ขยันเดินซะด้วยนี่
แล้วนั้นเขียนว่าอะไรวะนะเค้กอะไรวะนะเป็นหนึ่งในเค้กดั้งเดิมของเขมรที่ได้รับนิยมมากที่สุดซึ่งนำข้าวเหนียวลงในหลอดไม้ไผ่แล้วเคลือบด้วยเปลือกมะพร้าวหรือใบตองอันนี้น่าจะปิดมากกว่าแล้วนำไปคั่วจากด้านนอกรอบเปลือกไม้ไผ่อันนี้น่าจะเผามากกว่า ว่าแต่อะไรคือเค้กวะ เค้กมันต้องแบบนี้หรือเปล่าวะ
คนเขมรถ้าอะไรเป็นขนมนี่เขาจะเรียกว่าเค้กเกือบหมดเลยเพ่
เฮ้อใช่ล่ะ
ใช่เพ่
ถ้าแบบนี้ล่ะ
ถ้าแบบนี้นี่ก็เค้กหมดเลยเพ่แล้วแต่ว่าจะชื่อเค้กอะไรนี่
อ๋อถ้าอย่างนี้ก็มีเค้กตาลเค้กชั้นเค้กวุ้นถั่วเค้กวุ้นงาอะไรแบบนี้ล่ะ
ใช่เพ่
แล้วคำว่าเค้กเนี่ยพวกเขมรก็เอามาจากไหนวะ
เป็นคำที่พ่อฝรั่งเศสเขาทิ้งเอาไว้ให้เพ่
แล้วทำไมเขมรเขาไม่ใช้คำว่าขนมเหมือนประเทศไทยวะ
เอ้าพี่เหมียวพี่เหมียวจะพูดทำเพื่อนี่
ทำไมวะ
เดี๋ยวพวกเขมรได้ยินนี่เดี๋ยวเอาไปอีกเลยเพ่ช่วงนี้คนเขมรนี่กำลังหาคำแปลกๆมาทดแทนคำเขมรอยู่เพ่พี่เหมียวไปชี้ช่องแบบนี้นี่เดี๋ยวเขาก็เอาคำว่าขนมไปอีกแล้วเพ่
กูขอโทษมึงใช้คำว่าเค้กของมึงไปเถอะกูถือว่ากูไม่ได้พูดละกัน
โอ้โอ้โอ้วะโอ ราม รูปหล่อผู้นี้เสด็จกลับมาแล้ว พระพี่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 เหมียว
กูอยากจะให้โรโรโนอาโซพระฟันหัวสักทีหนึ่ง
ใครเหรอพี่โลโลโนอาโซประ คิดอะไรอยู่เหรอพี่เหมียว
ไม่มีอะไรหรอกว่าแต่รามไปห้าของกินได้อะไรมามั่งเนี่ย
ทรงมิได้อะไรหะเลย
เอาของกินก็เยอะแยะทำไมไม่ซื้อมาสักอย่างสองอย่างวะ
ทรงพระเงินเบิดหะแล้ว
หาเงินตั้งเยอะแยะไปทำอะไรหมดวะ
รามทรงพระไปทำธุรกิจมา
ธุรกิจอะไรของมึงวะ
ทรงพระปั่นสหรัฐหมา ทุนก็จม กำไรก็ไม่เกิด ก็เลยพระเจ๊งยาวๆไป
อะไรของมันวะมึงช่วยแปลภาษาคนเป็นภาษาคนทีดิ
คือที่เมืองนี้นี่มีคาสิโนเยอะพี่ รามคงจะไปปั่นมาพี่ แล้วก็หมดตูดนี่
สภาพจะไปเล่นการพนัน การพนันเป็นสิ่งไม่ดีน้องๆโน่ๆอย่าทำตามนะจ๊ะเดี๋ยวจะเหมือนรามหมดตูด
เสด็จพระพี่เหมียว รามมีอะไรจะมาโชว์ด้วย
ชีวิตกูเพิ่งงงกับข้าวหลามเมื่อกี้นี้เราก็ไม่มีอะไรกินอีกยังจะเอาอะไรมาขิงกูอีกล่ะ
นี่เลย รามไม่ฟังเราอีกแล้วนี่ เราเพิ่งขุดเจอโบราณวัตถุที่ซุปเปอร์เก่าแก่ณแผ่นดินอังกอร์วัดของพวกหะเรา
พวกเขมรเข้าขุดเจออะไรอีกแล้ววะนะเข้าอ่านไว้ยังไงวะนะกัมพูชาขุดรูปปั้นทวารบานเฮ้อ
พี่เหมียวอ่านอะไรของพี่นี่
อะไรของมึงซ่องกูก็อ่านภาษาไทยไง
เมื่อกี้พี่เหมียวอ่านว่าอะไรพี่
ทวารบานไง
มันอ่านอย่างนั้นที่ไหนล่ะพี่เหมียว ใครสอนภาษาไทยพี่นี่
นี่เลยครูจอดี้ผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์เอกภาษาไทยระดับโลก
คำนี้นี่มันอ่านว่าทวารบาลเพ่มันแปลประมาณว่าผู้รักษาประตูเข้าออกนี่
เหรอไม่ใช่ทวารบานเหรอวะ
ไม่ใช่เพ่
สงสัยภาษาไทยกูจะวิกฤตแล้วแหละ
แล้วภาษาอังกฤษล่ะเพ่
ฮือไม่ได้เลยครูจอดี้เข้ากักไม่ซ่อนกูหรือเปล่าวะกลัวกูเก่งเกินหรือเปล่าวะเนี่ย
เสด็จพระพี่เหมียว ทรงพระสนใจกับสิ่งที่รามนั้นทรงพระอวดปลื้มใจจัง
ไอ้ซ่อง เรื่องนี้มันคืออะไรวะ
ก็ตามที่อ่านเมื่อกี้เลยเพ่คนเขมรนี่ขุดพบโบราณวัตถุเพ่เป็นยักษ์เฝ้าหน้าประตูนี่ขุดเจอในนครวัดนั่นแหละเพ่
เออหือขยันขุดเจอซะด้วย
แล้วมันจะอาจเป็นเครื่องชี้วัดนี่ว่านครวัดอาจจะเก่าแก่กว่าเดิมก็ได้เพ่
มึงจะก้าวแก่ไปไหนอีก แค่นี้มึงยังเก่าแก่ไม่พออีกล่ะ คือมึงจะก้าวแก่แซงไทยให้ได้ว่างั้น ไม่เอาสักยุคไดโนเสาร์เลยแล้ว จะได้จบๆไป
มันเก่าแก่ไปหรือเปล่าเพ่
มึงทำเป็นเล่นไปเขมรชอบนะนะเก้าสักขนาดนั้น เอ๋ยซ่องว่าแต่มีรูปตอนขุดไหม
มีเพ่นี่เลยนี่
ฮะลึกแค่นี้เนี่ยนะ
ใช่แล้ว เสด็จพระพี่เหมียว พวกชาวบ้านเขมรเราได้ขุดเจอ
มึงขุดเจอหรือว่าใกล้เคี่ยเจอกันแน่ มันก็ตื้นเกิน ลงทุนฟังของใหม่สักที ขุดให้มันลึกๆกว่านี้ไม่ได้เหรอวะ อุ๊ย หลุดปาก เนี่ยนะ จะเปลี่ยนอายุนครวัด โอ้โห สภาพ ไอ้ซ่อง กูถามตรงๆเลยนะ มึงว่าพวกเนี้ยเขาเอาไปฟังหรือเปล่าวะ
ไม่แน่ใจเพ่ให้50-50นี่
แบบมุกเดิมเขมรไง เอาของใหม่แล้วก็เอามาฟัง ฟังนานๆหน่อย แล้วก็ทำทีเป็นขุดเจอ แล้วก็ให้นักวิชาการเขมรมาตรวจสอบว่าเก่าแก่ถึงขนาดนู้นขนาดนี้ เสร็จแล้วก็ทำทีเอาไปเก็บที่พิพิธภัณฑ์ ตั้งโชว์สักวันสองวันเพื่อเป็นพิธี พอเรื่องซาไปสักพักก็เอาไปขายต่อติดต่อในนะ สตอรี่ก็มีแล้วไงออกข่าวตอนนั้นน่ะอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเก่าแก่แน่นอน พอนักวิชาการต่างชาติมาตรวจสอบก็เก็บของนี่ เอาของเก่าจริงๆให้เขาตรวจ เป็นไงวิธีการหาเงินแบบเมียงพระเมียงพระ
แล้วถ้าเขาทำแบบนี้นี่ คนในชาติไม่รู้เหรอเพ่
ถ้าเขารู้จะเป็นคนเขมรล่ะ มันก็ไม่ได้แตกต่างจากสมัยก่อนหรอกที่คนเขมรค้นสมบัติให้ฝรั่งเศสหมด ก็แค่ยุคนี้ของเก่าแก่มันหมดแล้ว ก็เลยต้องมารีเมคของใหม่เป็นของเก่ากันซะหน่อย
มันขนาดนั้นเลยเหรอเพ่
ก็ของตามออเดอร์ไง
ทำไมรามถึงไม่รู้ในเรื่องนี้นะ
แล้วเรื่องนี้คนไทยเห็นเขาว่ายังไงบ้างวะ
คนไทยที่เห็นเรื่องนี้นี่ก็พูดประมาณว่ารอยหักใหม่ๆคมๆเลยนี่
เห็นไหมแสดงว่ากูไม่ได้คิดคนเดียวนะเนี่ย ใครเห็นก็คิดว่าของใหม่แน่ๆ ของเก่าฝรั่งเศสไม่ขุดกลับบ้านไปหมดแล้วล่ะ
แลดูใหม่จังนี่
ไม่เมื่อวานเพะแต่วันนี้เก้าแล้ว
แท้แน่หรือนี่
แท้แน่นอนครับพี่ก็ฟังเองกับมือ
ขุดเนียนมากๆเลยนี่
เราได้ทำเนียนสุดๆอยู่แล้วขุดสะตื้นขนาดนี้ใกล้เคียยังเจอเลย
เพิ่งจะทำเสร็จเมื่อวานนี่โดฮ่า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 
ทะทะถูกต้องนะครับ
นครวัดมีทุกอย่างจริงๆนี่
มีทุกอย่างในโลกละพี่ยกเว้นสมอง
น่าจะรอให้ปูนเซ็ตตัวก่อนนี่
ไม่ได้กับพี่งานมันรีบเดี๋ยวไม่ทันเวลาออเดอร์ที่ส่งลูกค้ากับพี่
แท้เทียบงาน AAA เลยเพ่
ไม่ต้องห่วงครับพี่ทีมงานเราประสบการณ์เป็นสิบสิบปีครับพี่ยังเหลือที่ฝังอีกหลายหลุมนะพี่บ่มเอาไว้ก่อนพอถึงเวลาได้ที่ค่อยขุดเพิ่ม
อุปโลกขึ้นมาหรือเปล่านี่
โธ่พี่เด็ก2 ขวบมองมันยังรู้เลย
ของอายุหลายพันปีเลยนี่แต่สภาพเอี่ยมอ่องเลย
เราทำเนียนสุดได้แค่นี้ละพี่งานมันรีบออเดอร์มารอละพี่
หลุมดำนี่คงมีต้นกำเนิดมาจากเขมร
พี่ไม่รู้อะไรซะแล้วเขมรนี่แหละที่ไปสร้างหลุมดำเอาไว้
แกะแล้วนี่เอาไปกบไว้หรือเปล่า
แหมพี่ก็รู้ทันผมไปซะทุกเรื่องผมก็ทำงานลำบากสิทีนี้
คุณภาพปูนดีมากเลยนี่
มันแน่นอนอยู่แล้วพี่เพราะเราสั่งปูนมาจากประเทศไทย
งานปานีตมากครับแนะนำแหล่งที่ซื้อหน่อยนี่
มันเป็นงาน handmade ครับพี่ทำตามออเดอร์เท่านั้นส่วนแหล่งที่ซื้อก็ติดต่อนักการเมืองเขมรได้เลย
เอาเวลานี่ไปพัฒนาประเทศและบุคลากรภายในประเทศก่อน
ไปพัฒนาประเทศมันไม่ได้เงินสิพี่แบบอย่างเงี้ยกำตังเนาะได้เงินแน่นอน
สีมันดูนี่ไม่น่าจะนานฝ่าฉันเกิดถมเอาไว้ได้ดีนี่โบราณที่หักแค่แขนส่วนอื่นๆนี่ถือว่าสมบูรณ์มาก
อ๋ออันนี้ลูกค้าเขาสั่งพิเศษครับพี่ต้องการแบบหักนิดหน่อยดูเป็นกุ้มกิ้มโบราณโบราณทางเราก็เลยจัดให้ครับ
ใช่รูปปั้นชาลีแชปลินไหมครับ
อันนี้เป็นยักษ์ยามที่เฝ้าประตูเมืองครับแต่ถ้าลูกพี่จะสั่งชาลีแชปลินเราก็จัดให้ได้ครับต้องการอายุเท่าไหร่บอกเรามาได้เลยเราจะฟังให้
เจออีกแล้วนี่เจอบ่อยเจอเก่งทำเก่งแล้วก็ทำเกินนี่
แน่นอนอยู่แล้วครับพี่ช่วงนี้ออเดอร์ผมพุ่งครับ
เอาเพิ่งสังเกตรามหายไปไหนแล้วนี่
อกแตกตุยไปแล้วมั้งที่รู้ความจริงว่ามันเป็นของปลอม
พี่เหมียวเพ่
มีอะไรก็ว่ามา
เทพสงครามนี่หายไปไหนแล้วไม่รู้พี่
รามขโมยเอากลับบ้านไปหรือเปล่าวะ
ไม่น่าจะใช่พี่
เสียงนี้ อย่าบอกนะ
เสียงอะไรพี่เหมียวพี่ เสียงอะไรพี่
ยาย
เย้ ย ดีนะที่รามทรงพระแอบทัน พี่ครับพี่ ขอซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปด้วย